เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ ราศีเมษค่ะ ในส่วนของการงานของชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงนี้ก็แนะนำว่าระวังจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเรานะคะ ในช่วงนี้เจอเรื่องอะไรที่ขัดใจหรือว่าไม่โอเค แนะนำให้ใจเย็นๆแล้วก็นิ่งลงสักนิดนึงค่ะ จะช่วยให้ผ่านปัญหาไปได้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยมีพอกินพอใช้ดีค่ะ แต่ว่าถ้าหากติดขัดตรงไหนเนี่ยก็สามารถให้ครอบครัวเนี่ยช่วยเหลือได้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวหรือคนรักก็ได้นะคะ ทุกคนยินดีให้ความช่วยเหลือเราด้วยความเต็มใจเลยค่ะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดของชาวราศีเมษนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอครอบครัวหรือว่าพี่น้องเพื่อนสนิทเนี่ยแนะนำคนโสดเหมือนกันให้ได้รู้จักนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้แค่คนรู้จักกัน อาจจะไม่ได้คืบหน้าไปจนถึงแบบเป็นคนคุยหรือว่าเป็นแฟนกันนะคะ มันอาจจะต้องหยุดชะงักก่อนค่ะ อาจจะเกิดจากการที่มันไม่ตรงสเปคกันหรือว่าลองคุยกันแล้วมันไม่ใช่นั่นเองค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ยในช่วงนี้ก็จะเป็น มีความเอาแต่ใจค่อนข้างเยอะ ต้องบอกว่าใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนาะ เอาแต่ใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็อยากทำแต่ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ โดยอาจจะไม่ได้สนใจว่าคนข้างๆเนี่ยเขารู้สึกหรือว่าคิดยังไง อาจจะต้องหันกลับมาใส่ใจคนข้างๆสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของสุขภาพค่ะ สุขภาพเนี่ยต้องระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ แล้วก็ ทั่วไปเนี่ยไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นแค่อาการเหนื่อยล้าจากภารกิจประจำวันเท่านั้นเองค่ะ คือแค่นอนตื่นมาก็หายแล้วค่ะ